อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ทีมซาอุเปิดฉากถกเซ็น เดเคอาเฝ้าเสาแบบไร้ค่าตัว ดาวิด เดเคอาอดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเรื่องย้ายไปอัลชาบับทีมในซาอุดิอาระเบีย เดเคอาอำลาทีมแมนยูหลังหมดสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เป็นการยุติการเฝ้าเสากว่าทศวรรษในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเขาคว้ารางวัลถุงมือทองคำของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลสุดท้ายกับสโมสร มีการเปิดเผยว่าในด่านวัย 33 ตอบตกลงขยายสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงในเดือนมิถุนา แต่ลดค่าเหนื่อยลงจำนวนมาก จากเดิมรับอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก่อนที่สโมสรจะเปลี่ยนใจในภายหลัง ต่อมาแมนยูเซ็นสัญญากับอองเดโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานเข้ามาแทนที่ และยังดึงอัลตาเบยินเดียเข้ามาเป็นแบ็กอัพอีกด้วย เดเคอาตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายสโมสร หลังจากเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์โดยเฉพาะอัลนาเซอร์ที่มีการติดต่อกับเดเคอาเมื่อเดือนพฤศจิกายน อย่างไรก็ตามล่าสุดอัลชาบับก็เป็นอีกทีมจากซาอุที่เดินหน้าจริงจัง และติดต่อหานักเตะหวังดึงไปเฝ้าเสาแล้ว แต่ต้องรอดูว่าเดเคอาจะตัดสินใจยังไงต่อไป ออกอาการไม่ปลื้มแฟนแมนยูสงสัย อามัด ดิยาโลเซ็งจัดหลังชวดลงเกมเจอนิวพอร์ต ปีกอนาคตไกลแมนยูไนเต็ดทำแฟนๆสงสัยหลังการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล หลังเกมที่ปีศาจแดงบุกไปชนะทีมลีกทูอย่างนิวพอร์ตในเกมเอฟเอคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เดียโลไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวในเกมชนะนิวพอร์ต 4-2 ในศึกเอฟเอคัพรอบ 4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยบรรดาดาวรุ่งต่างได้รับการคาดหมายว่าจะรับโอกาสในการเจอทีมจากลีกทู ซึ่งเกมเมื่อคืนมีคอบบี้เมนูเป็นตัวจริง และโอมารีฟอร์ซันเป็นตัวสำรอง ขณะที่อามัดถูกทิ้งไว้บนม้านั่งสำรอง ซึ่งอาจทำให้เขาไม่พอใจกับเรื่องนี้มากนัก แม้จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ แต่อามัดก็ยังพยายามดิ้นรนเพื่อลงเล่นกับชุดใหญ่ในช่วงหลังๆนี้ หลังเกมปะทะกับนิวพอร์ต อามัดได้กดไลค์ให้กับหนึ่งทวิตบนโซเชียลที่เขียนว่า นี่อามัด ดิยาโล ถ้าพวกเขาไม่ส่งคนลงตัวจริงเกมเอฟเอคัพนัดเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ มันไม่คุ้มเลยจริงๆ ที่คุณจะสละเวลาให้กับพวกเขา กลับบ้านเถอะมาที่นี่ มาในที่ที่คุณซาบซึ้งใจจริงๆ โดยโพสต์ดังกล่าว นอกจากแคปชั่นยังมีรูปของอามัดในชุดของซันเดอร์แลนด์ เพื่อเป็นการย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้ว ที่เขาใช้เวลาทั้งฤดูกาลในการเป็นนักเตะแบบยืมตัวอยู่ที่นั่น ยิงไป 14 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ จากการลงสนาม 39 นัดในลีกแชมเปี้ยนชิพ เมาจนได้เรื่องมาคาแรชฟอร์ดส่อโดนแมนยูลงดาบ ทางบอลไม่ค่อยดี ช่วงนี้ทางบ้านก็ยิ่งจะแย่สำหรับมาคาแรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดส่อแววโดนลงโทษปรับเงินอ่วม คิดเป็นค่าจ้างถึง 2 สัปดาห์ กว่า 650,000 ปอนด์ ข้อหาไปงานปาร์ตี้นอกเวลา จนพลาดลงฝึกซ้อมตามกำหนด ดาวยิงเด็กปั้นผีแดงวัย 26 ตกเป็นข่าวฟ้องด้วยภาพว่าออกไปตระเวนร่ำสุราท่องราตรี 2 คืนติดต่อกันที่กรุงเบลฟาสต์ เมืองหลวงของไอร์แลนด์เหนือ ก่อนพลาดลงซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ 26 มกราคมที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่ามีอาการป่วย และเวลาต่อมาก็ไม่มีส่วนร่วมกับเกม FA คัพรอบ 4 ที่บุกชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ คู่แข่งระดับลีกทูไป 4-2 เมื่อวันอาทิตย์ ส่วนสาเหตุที่เดินทางขึ้นเครื่องไปยังเบลฟาสต์มีรายงานเปิดเผยว่า แรดฟอร์ดไปเยี่ยมเยียนหาโรชอนวิลเลียม อดีตกองหลังเพื่อนร่วมทีมเยาวชนแมนยู ที่ปัจจุบันสังกัดอยู่ราเน่ FC ในลีกไอร์แลนด์เหนือนั่นเอง ที่สุดแล้วนี่ยังไม่ใช่ครั้งแรกที่แรดฟอร์ดเผชิญปัญหาทางด้านวินัย ย้อนไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เอริกเทนฮากวิจารณ์เจ้าตัวที่ออกงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองวันเกิด หลังเพิ่งเล่นเกมดาร์บี้แมตช์แพ้แมนซิตี้ 3-0 หรือซีซั่นที่แล้วขณะที่ผลงานร้อนแรงกลับโดนดรอปบนมาหน้าสำรองเนื่องจากมาชุมทีมสาย